คนเกิดพุธกลางวันในเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับและนี่คือการดูดวงประจำวันเกิดในเดือนสิงหาคมครับเดือนนี้ต้องบอกเลยว่ามีเรื่องราวดีๆมาฝากนะครับเพราะว่าคุณเต้พลังใจเนี่ยในเดือนกรกฎาคมได้ไปร่วมบุญทอดพระป่าที่วัดเขาถ้ำประทุนจังหวัดอุทัยธานีครับกับแม่ชีแก้วเพชรมณีมหาปัญโยเนาะเอาบุญมาฝากทุกๆคนมีทั้งเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณนะสวยงามมากๆแถมถ้าเราลองไปที่วัดนั้นหรือไปลองไปทำบุญนะจะเห็นว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านถือ iPad ด้วยน่าสนใจมากมีโอกาสก็ลองไปกราบสักการะหรือไปเที่ยววัดนี้ได้นะครับและต้องบอกข่าวดีอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือสำหรับคนที่สนใจธรรมะหรือสนใจเสียงธรรมะเสริมพลังใจตัวเองนี่เลยมีอีกหนึ่งช่องให้ทุกคนสามารถติดตามได้คือช่อง Peace of mind เสียงแห่งพลังใจสามารถไปติดตามได้นะสำหรับคนที่ชอบฟังเสียงอ่านเสียงธรรมะเสียงที่ได้กำลังใจได้พลังใจมากๆก็ลองไปฟังดูนะเพราะจริงๆแล้วก็ได้กำลังใจได้ความรู้ทางพุทธศาสนาด้วยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูดวงกันดีกว่าว่าในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับ พื้นดวงจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับคนเกิดพุธกลางวันนะไพ่ขึ้นเป็นน้ำเต็มแก้วนะหมายถึงเรื่องของจิตใจที่จะต้องมานั่งอยู่เฉยๆนะนั่งคิดวิเคราะห์ตัวเองว่าในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ตัวเรานะจะต้องทำอะไรอย่างไรจะเป็นไปได้ไหมในเรื่องของสิ่งที่เราคาดหวังในสิ่งที่เราคิดในสิ่งที่เราวางแผนไว้ต้องมานั่งทบทวนตัวเองนะทบทวนเองให้อย่างมากๆเข้าไว้และเมื่อในสิ่งที่เราทบทวนตัวเองไปแล้วเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เราลงมือปฏิบัติและลงมือทำเนี่ยให้มันเป็นไปได้ตามที่เราวางแผนเอาไว้นะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เราเนี่ยทำจิตใจให้ผ่องใสทำจิตใจให้มั่นคงเข้าไว้ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยที่เรายังคิดอยู่ยังกระทำอยู่มันจะประสบความสำเร็จและอุดมสมบูรณ์ไปตามความตั้งใจของเรานะว่าไงต่อปั๊บไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ต้องฟังจิตฟังใจตัวเองด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามการที่เราขบคิดการที่เราคิดวางแผนตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือการไม่ไปคิดเยอะจนเกินไปจนไม่อยากที่จะเริ่มต้นมันเอาความทุกข์เข้ามาใส่จิตเอาความทุกข์เข้ามาใส่ใจไม่สามารถที่จะดำเนินต่อไปได้ในเรื่องของความคิดความฝันหรือการตัดสินใจเนี่ยมันค่อนข้างยากหากเราไม่รู้จักตัวเองไม่รู้จักตัวตนอะไรๆก็สำเร็จได้ยากอันนี้ต้องระวังให้ดีนะไพ่ขึ้นในเรื่องของม้าเหล็กนะม้าเหล็กนี่หมายถึงอะไรม้าเหล็กนี่หมายถึงการตะลุยการต่อสู้การไปข้างหน้าไปให้สุดความสามารถเห็นไหม ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เธอผู้ไม่แพ้หมายถึงเราเนี่ยมีชัยชนะมาจากจิตมาจากใจมาจากที่เราฟังเสียงหัวใจฟังเสียงพลังใจของเราพลังงานที่ดีสิ่งที่ดีก็จะย้อนคืนกลับหาเราจากการที่เราเนี่ยคิดดีทำดีพูดดีหรือว่าทำอะไรทุกๆอย่างเนี่ย มีแต่สิ่งดีเริ่มจากความคิดเริ่มจากการกระทำเริ่มจากตัวของเราก่อนที่มีพลังงานจิตใจพลังงานพลังใจที่ดีเอาไว้ก่อนในช่วงเดือนสิงหาคมนี้อะไรๆก็สำเร็จได้ด้วยเช่นกันเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูด้านต่างๆดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรเริ่มที่ความรักคนโสดดูซิว่าคนโสดเป็นอย่างไรปั๊บคนโสดไพ่ขึ้นในเรื่องของแรงดึงดูดแรงดึงดูดนี่หมายถึงเรื่องของคนที่กำลังเข้ามาในช่วงเดือน สิงหาคมนี้นะจะเป็นยังไงต่อว่าปั๊บไพ่ขึ้นในเรื่องของการรอคอย ความรักที่เข้ามามี2สิ่ง2อย่างที่เข้ามาเป็นความรักใหม่ที่เราไม่เคยรู้จักไม่เคยทดลองไม่เคยทำความเข้าใจนะมันมีอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักดึงดูดเข้าหาตัวเราในช่วงเดือนนี้แต่กลับกลายก็ยังมีในเรื่องของความรักเก่าความรักแก่ที่เราเคยผ่านพ้นมาแล้วและย้อนกลับคืนมาหาอีกหนึ่งครั้งในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ค่อนข้างวุ่นวายนิดหนึ่งนะมันมีเรื่องให้ปวดหัวมันมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจให้ดีในเรื่องของความรักเพราะในจิตใจของเราเนี่ยจะต้องไปทบทวนตัวเองให้ดีในเรื่องของความรักเก่าเนี่ยเราจะเอาอย่างไรจะเดินต่อไหมหรือจะย้อนกลับคืนเหมือนเดิมหรือว่าจะเริ่มต้นรักที่กำลังเข้ามาใหม่ดีอยู่ที่การตัดสินใจและการที่เราจะคิดวิเคราะห์ดีๆว่าความรักเราจะทำอย่างไรหรือปล่อยโสดไปก่อนดีไหมหัวใจเราพร้อมหรือเปล่าต้องนั่งคิดวิเคราะห์ตัวเองให้รอบคอบให้ถี่ถ้วนจะได้ไม่ตัดสินใจผิดดังนั้นความรักคนโสดในช่วงนี้ อยู่ที่ 70% คือความรักมีเข้ามานะความรักมีเข้ามาแต่ความรักทำให้ปวดหัวความรักทำให้ตัดสินใจได้ยากความรักทำให้เรารู้สึกกระวนกระวายใจในช่วงเดือนสิงหาคมก็เป็นสิ่งที่ต้องทบทวนตัวเองดีๆอยู่เหมือนกันเนาะเอาว่าไงต่อปั๊บไพ่ขึ้นในเรื่องของแสงสว่างของชีวิตมันเป็นในเรื่องของการที่เราอยู่กับปัจจุบันอดีตเป็นยังไงช่องมันก่อนสิ่งสำคัญต้องชั่งน้ำหนักปัจจุบันให้ดิบให้ดีเข้าไว้นะและอย่าใช้อารมณ์ความรู้สึกจนเกินไปก็แล้วกันนะบางครั้งเราเอาสิ่งที่เป็นอดีตสิ่งที่ผ่านมาแล้วมาตัดสินปัจจุบันว่าเอ้ยสิ่งเหล่านี้เราเคยทุกข์เราจะไม่วันมาทุกข์แบบนี้อีกทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถตรวจสอบหรือว่าแก้ไขในสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วปัจจุบันเป็นสิ่งที่เป็นคำตอบที่ดีที่สุดที่ทำให้ตัวเราเนี่ยผ่านพ้นเรื่องความทุกข์ใจเรื่องความฝังใจอะไรๆก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ไม่จะเป็นความรักใหม่ความรักเก่าอะไรก็ตามอยู่ที่ตัวเราให้โอกาสหัวใจของเรามีพื้นที่ให้มีความสุขให้มีความรักแต่จะอยู่กับใครอย่างไรอยู่ที่ตัวเราตัดสินใจเองดังนั้นเป็นพลังใจให้สำหรับคนโสดนะครับ โอเคเรามาดูในเรื่องของคนมีคู่นะคนมีคู่เป็นอย่างไรปั๊บคนมีคู่ไพ่ขึ้นปราสาททราย The Tower นะต้องระวังเหมือนกันว่าความรักเนี่ยเรื่องต่างๆนานาที่มันเข้ามาเนี่ยต้องฟังจิตฟังใจกันนิดนึงนะเพราะปราสาททรายค่อนข้างที่จะเริ่มถล่มทลายลงมามันหมายถึงความรักในช่วงนี้มันเริ่มมีอะไรมันกร่อนในจิตกร่อนในใจรู้สึกไม่ค่อยดีรู้สึกต้องทำอะไรสักอย่างในเรื่องของความรักให้มันคลี่คลายให้มันดีมากยิ่งขึ้นดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนมีคู่เนี่ยอยู่ที่ 60% นะคือมันมีเรื่องของการกระทบกระทั่งในเรื่องของอารมณ์กระทบกระทั่งในเรื่องของสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วและมันไม่รู้จะทำอะไรอย่างไรดีไม่รู้จะแก้แบบไหนไม่รู้จะแก้ยังไงให้มันดีมากยิ่งขึ้นได้แต่จะต้องนั่งคิดนั่งหาทางออกด้วยตัวเองมันก็เลยไม่สามารถที่จะผ่านพ้นในเรื่องของความคิดผ่านพ้นในเรื่องของความทุกข์ไปได้นะไพ่ขึ้นในเรื่องของการแบ่งปันหมายถึงการเอาใจเขามาใส่ใจเราตัวเขาเป็นอย่างไรตัวเรารู้สึกอย่างไรมีการพูดคุยด้วยเหตุผล อยู่เหนืออารมณ์ของตัวเองด้วยนะไพ่ขึ้นในเรื่องของนางฟ้าหมายถึงการเอาจิตการเอาใจกันนะหาอะไรทำให้เรารู้สึกดีให้เขารู้สึกดีมีกิจกรรมร่วมกันให้มีความรักให้มันเบ่งบานมากยิ่งขึ้นและค่อยๆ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 เข้าไปในเรื่องของความรักค่อยๆเข้าไปแก้ไขในจุดที่ยังคงผิดพลาดจุดที่มันยังไม่ดีทำให้ความรักนั้นดีมากยิ่งขึ้นนะเมื่อเราทำสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยไพ่เกิดอบอุ่นหัวใจเนี่ยความรักก็จะเริ่มต้นที่จะดีมากยิ่งขึ้นจากตัวของเราค่อยๆแก้ไขปัญหาดูตามจิตดูตามใจของคนที่เรารักความรักก็จะเบ่งบานมากยิ่งขึ้นไม่เกิดปัญหาไม่เกิดการทะเลาะเบาะแว้งจากตัวเราที่ไม่ปล่อยปละละเลยนะในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความรักในช่วงนี้นะครับ โอเคเรามาดูในเรื่องของการเรียนบ้างดีกว่านะการเรียนจะเป็นอย่างไรดูซิ การเรียนไพ่ขึ้นในเรื่องของนิทานนะในช่วงนี้มันมีกิจกรรมนะมันมีอะไรหลายอย่างให้เราได้ลิ้มลองได้ทำหลากหลายอย่างแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบไม่เหงาอ่ะมันเหมือนมันมีการเรียนอะไรที่มันรู้สึกน่าเบื่อรู้สึกไม่ค่อยตื่นเต้นรู้สึกอยากเอาชนะไปทำสิ่งนั้นไปทำสิ่งนี้มันเริ่มมีกิจกรรมเริ่มมีอะไรทำหลากหลายอย่างคนนั้นคนนี้ก็ชวนคนนี้คนนั้นก็อยากให้ไปตรงนั้นตรงนี้นะมันเหมือนมันมีเรื่องราวให้ทำในช่วงเดือนสิงหาคมค่อนข้างมากดังนั้นในเรื่องของการเรียนก็ต้องระวังให้ดีก็แล้วกันเพราะว่ามันมีเรื่องให้เราโฟกัสทำนู่นทำนี่ทำนั่นจนเยอะแยะไปหมดทำให้เราเนี่ยหลุดจากการเรียนไปเล็กๆน้อยๆมันต้องระวังให้ดีดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเรียนอยู่ที่ 60% นะ 60% นี่คือในเรื่องของการที่เฮ้ยมันก็ประคับประคองไปได้แต่ก็เพียงต้องระวังให้ดีจัดสรรและเวลาของเราเนี่ยให้เหมาะสมในเรื่องของการเรียนในเรื่องของกิจกรรมหรือสิ่งที่เราจะทำในช่วงเดือน สิงหาคมนี้ก็อย่าให้มันขาดตกอย่าให้มันบกพร่องนะในเรื่องของการเรียนก็พอแล้วไพ่ขึ้นในเรื่องของอะไรบางอย่างก็ควรเก็บไว้บ้างหรืออะไรที่มันเยอะเกินไปก็พักไว้ก่อนบ้างค่อยๆเทรนค่อยๆทำไม่ใช่ว่าทำทุกอย่างในคราเดียวกันในเดือนเดียวกันในครั้งเดียวกันเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยมันสูญเสียสิ่งที่รับผิดชอบสิ่งที่ทำอยู่แล้วณปัจจุบันนั่นคือการเรียนนี่แหละมันทำให้เสียการเรียนได้เหมือนกันนะเนี่ยและมันทำให้เรารู้สึกเหนื่อยพอรู้สึกเหนื่อยพอเราจะไปเรียนไปศึกษาสมองไม่ปลอดโปร่งเพราะมีความคิดมีความที่จะต้องรับผิดชอบอื่นๆมากมายจนทำให้เรารู้สึกเหนื่อยรู้สึกมันเป็นไปได้ยากแล้วก็มันเหมือนเป็นภาระหน้าที่ที่เราจะต้องทำภาระหน้าที่ที่เราจะต้อง ไฟฟ้าทำให้เต็มที่โอ้โหมันรู้สึกปวดหัวเหนื่อยไปหมดเนี่ยมันต้องระวังให้ดีนะดังนั้นในช่วงนี้ก็จัดสรรแบ่งเวลาให้ดีอะไรที่เรารู้สึกชอบรู้สึกอยากทำและทำให้เรามีความสุขก็ทำไปแต่หากทำมากจนเกินไปจนไปกระทบ หน้าที่ของเราก็คือการเรียนหรือว่าสิ่งที่เราควรทำเนี่ยมันไม่ได้ทำมันก็ทำให้เกิดโทษกับตัวเองอันนี้ต้องระวังมากที่สุดนะครับ โอเคเรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้างดีกว่าคนที่กำลังหางานเป็นอย่างไรปั๊บสำหรับคนที่กำลังหางานไพ่ขึ้นแดนเนรมิตนะคือมันมีในเรื่องของความคิดความฝันในเรื่องของการงานในเรื่องของสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันได้ดังฝันไหมไพ่ขึ้นให้เราทำปัจจุบันไพ่ขึ้นอนาคตและกับปัจจุบันนะดังนั้นให้เราตั้งเป้าหมายตั้งสิ่งที่คิดตั้งสิ่งที่อยากให้เป็นและทำปัจจุบันให้ดีที่สุดดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่กำลังหางานอยู่ที่ 80% นะมันมีโอกาสนะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานของเราในช่วงนี้แต่อยู่ที่ตัวเราด้วยนะพอไพ่ขึ้นน้ำเต็มแก้วหมายถึงตัวเราต้องไขว่คว้าหาความรู้หรือว่าหาทักษะหาความรู้เพิ่มเติมที่จะไปตามความคิดไปตามความฝันของเราสิ่งสำคัญคือตั้งจิตตั้งใจของเราเนี่ยให้มั่นคงเข้าไว้และเราจะสามารถประสบความสำเร็จและเราจะเป็นผู้ที่ไม่แพ้ ในการกระทำของเราเองในความคิดของเราเองในสิ่งที่เราตั้งใจของเราเองนะเป็นพลังใจให้นะครับดูซิว่าไงต่อปั๊บไพ่ขึ้นในเรื่องของการสื่อสารการพูดคุยการไปพบเจอพบปะช่องทางใหม่ๆงานใหม่ๆที่เข้ามาที่เราตั้งใจที่มันอยากให้เป็นนะและเป็นสิ่งใหม่ที่เป็นสิ่งที่ดีของเราที่เรามาจากความตั้งใจของเราและความสามารถของเราด้วยดังนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าอะไรก็ตามในเรื่องของงานหากเราเตรียมใจพร้อมมีเป้าหมายพร้อมไม่ว่าอะไรเนี่ยก็สามารถผ่านพ้นและเป็นไปตามที่เราคิดเป็นไปตามที่เราฝันเป็นไปตามที่เราตั้งใจได้ทุกสรรพสิ่งอย่างนะอยู่ที่ความตั้งใจของเราสู้ๆและเป็นพลังใจให้นะครับ เรามาดูในเรื่องของคนที่มีงานแล้วบ้างดีกว่านะคนที่มีงานแล้วเป็นอย่างไรปั๊บไพ่ขึ้นเดทนะหมายถึงอะไรหมายถึงว่ามันเป็นความทุกข์เก่าๆความทุกข์ที่เรารู้สึกไม่รู้จะเริ่มต้นหรือทำอะไรยังไงให้มันดีมากที่สุดหรือว่าอะไรที่เราควรทำอะไรที่เราไม่ควรทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันคุกรุ่นในจิตใจในเรื่องของการงานนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ตัวเรามันรู้สึกทุกอย่างเนี่ยมันดูยากดูเหนื่อยดูหนักดูแพงดูปวดหัวนะไพ่ขึ้นแบบเราจะต้อง ฝ่าฟันอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นภูผานะเป็นเขาสูงอย่างไรก็ตามถ้าหากใจเราใหญ่มากพอใจเรากล้ามากพอก็สามารถผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ไปได้เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องของการงานอยู่ที่ 60% นะ 60% นี่หมายถึงอะไรมันก็สามารถประคับประคองหรือไปตามที่เราคิดที่เราฝันได้แต่เพียงแค่ว่ามันรู้สึกเหนื่อยรู้สึกหนักรู้สึกแบกหลายๆอย่างเอาไว้เป็นเรื่องของความคาดหวังเป็นเรื่องของการที่เรากลัวไปก่อนในเรื่องของสิ่งที่เป็นในอนาคตแต่ไพ่ขึ้นว่าให้เราเนี่ยตั้งใจแล้วก็ คิดให้ดีนะแล้วก็ปรับทัศนคติของเราให้พร้อมเพราะว่าเราสามารถเอาชนะในเรื่องของอุปสรรคในครั้งนี้ไปได้เอาว่าไงต่อปั๊บไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ตัวเราเนี่ยมันติดกับความคิดติดในเรื่องของความผิดพลาดในอดีตทำให้เรารู้สึกกลัวนะรู้สึกกลัวไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าเนี่ยมันต้องมานั่งรอบคอบห่วงใยตัวเองบ้างหรือว่าทบทวนตัวเองเยอะๆเข้าไว้ตกผลึกตัวเองให้มากๆเข้าไว้เพื่อที่จะต่อสู้หรือมีกำลังใจมีพลังใจมากยิ่งขึ้นว่าสิ่งที่มันผ่านมาแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปสิ่งที่เราควรทำปัจจุบันเนี่ยมันคือสิ่งที่ดีนะไพ่ขึ้นว่าอดีตมันคือประสบการณ์ที่ดีที่เราจะได้เรียนรู้มาแล้วและเราทำปัจจุบันจากประสบการณ์ที่เราผ่านพ้นมานำมาสู่ความสำเร็จณปัจจุบันของเราได้ดังนั้นปรับจิตปรับใจปรับพลังใจ ปรับพลังใจของเราให้ดิบดีเข้าไว้จะดีที่สุดนะครับ โอเคเรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะการเงินเป็นอย่างไรดูสิปั๊บการเงินไพ่ขึ้นในเรื่องของการหนักนะมันหนักเหมือนกันนะในเรื่องของการเงินในช่วงนี้มีเรื่องความคิดมีเรื่องของการตัดสินใจมีเรื่องของการที่เราจะต้องจัดการปัญหานะมันค่อนข้างจะต้องมานั่งคิดวิเคราะห์นะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่ต้องใช้สติปัญญาเป็นอย่างมากที่จะวิเคราะห์แก้ไขปัญหาในเรื่องของการเงินให้ผ่านพ้นไปได้ เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้นะความคล่องตัวของการเงินเนี่ยอยู่ที่ 60% นะมันก็ค่อยๆประคับประคองดีกว่านะแต่มันก็ยังหนักอยู่ยังหน่วงอยู่ยังไม่รู้จะหาทางออกอย่างไร จะทำอย่างไรให้มันดียิ่งขึ้นจะทำอย่างไรให้มันผ่านพ้นไปได้อยู่ที่สติแล้วก็ปัญญาของเราที่จะจัดการแก้ไขปัญหานะเป็นไปได้ไพ่ขึ้นในเรื่องของคนที่เป็นที่รู้จักหรือคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวคู่ของเราพ่อแม่ญาติพี่น้องคอยช่วยเหลือค้ำจุนในเรื่องของการเงินของเราอยู่ในช่วงนี้และตัวเราก็ต้องพยายามต่อไปที่จะโอเคค่อยๆเป็นค่อยๆไปหาการเงินหาการงานให้มันรุ่งเรืองให้มันมีมากยิ่งขึ้นทดแทนในเรื่องของหนี้สินทดแทนในเรื่องของรายจ่ายต่างๆนานาให้ประสบความสำเร็จหรือเป็นไปตามที่เรามุ่งหวังและไม่เป็นความกังวลในเรื่องของการเงินอีกต่อไปนะอยู่ที่ความเพียรและก็พยายามของเรานะครับ โอเคเรามาดูในเรื่องของโชคลาภนะโชคลาภจะเป็นอย่างไรปั๊บโชคลาภไพ่ขึ้นในเรื่องของจิตใจนะช่วงนี้ต้องรักษาจิตใจของตัวเองเนี่ยให้ดิบดีเข้าไว้แต่ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการเงินออกมาแต่ว่าหากจิตใจเราตกเนี่ยมันโอกาสในเรื่องของโชคลาภจะมีไม่ค่อยมากเท่าไหร่ดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของโชคลาภอยู่ที่ 70% นะคือมันยังคาบเกี่ยวในเรื่องของจิตใจหากจิตใจเรามันตกมีแรงดึงดูดในเรื่องของอารมณ์แรงดึงดูดในเรื่องของความคิดลบๆอยู่มันไม่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยดึงดูดในเรื่องของเงินดึงดูดในเรื่องของโชคลาภมาได้นะหากใครเป็นสายที่เราจะต้องไปแบบไปแทงหวยนิดนึงนะไปเล่นหวยไปเรื่องด้านตัวเลขให้เราได้เงินได้ทองในแต่ละเดือนในช่วงนี้ก็ต้องระวังระวังจิตใจตัวเองห่อเหี่ยวจิตใจตัวเองเนี่ยมันไม่นำพาในเรื่องของการเงินเข้ามาหรือแม้กระทั่งยังหมายถึงในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะต้องบูชาให้ดีนะแล้วก็ขอให้ดี สร้างบุญให้มากไพ่ขึ้นเป็นลางสังหรณ์หมายถึงตัวเราจะต้องหมั่นสะสมบุญมากๆเรื่องของโชคลาภจะได้มีและเป็นข่าวสารที่มันกำลังเข้ามาในอนาคตดังนั้นหากเราอยากมีโชคมีลาภในช่วงเดือนนี้ก็สร้างบุญสร้างบารมีนะให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับเกณฑ์ชะตาให้ตัวเราเนี่ยให้มันดีมากยิ่งขึ้นในเรื่องของโชคลาภในช่วงเดือนนี้นะครับ โอเคเรามาดูในเรื่องของสุขภาพดูซิว่าสุขภาพเป็นอย่างไรปั๊บ สุขภาพไพ่ขึ้นอยู่อย่างเงาๆนะคือสุขภาพในช่วงนี้ก็ต้องระวังนะไพ่ขึ้นในเรื่องของความเครียดความทุกข์สะสมการปวดหัวไมเกรนเรื่องสุขภาพร่างกายมันค่อนข้างหน่วงๆหนักๆนะและต้องดูแลให้ดิบดีดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของ สุขภาพของเรานะความสมดุลของร่างกายอยู่ที่ 60% ต้องค่อยๆประคับประคองดูให้ดีนะเพราะว่ามันมีเรื่องของสภาพอากาศมีในเรื่องของอาการในร่างกายต่างๆนานายังไม่ค่อยสมบูรณ์ยังไม่ค่อยสมดุลมาจากความเครียดมาจากความคิดนะเราจะต้องไปตรวจสุขภาพให้มันยิบย่อยนิดนึงจะได้รู้ว่าตัวเราเนี่ยเป็นอะไร ควรแก้ไขควรทำอย่างไรอย่าเก็บเอาไว้นะหรือว่าอย่าปล่อยปละละเลยในเรื่องของสุขภาพมิฉะนั้นเดี๋ยวมันจะเป็นหนักและมันทำให้ตัวเราเนี่ยไม่มั่นอกไม่มั่นใจหรือจะทำอะไรบางอย่างมันรู้สึกขัดใจขัดร่างกายมันรู้สึกไม่กระปี้กระเป๋ารู้สึกร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์ดังนั้นก็ต้องรีบดูแลร่างกายดูแลสุขภาพทั้งกายและใจของเราเนี่ยให้สมบูรณ์พร้อมมากที่สุดแล้วกันนะครับ โอเคเรามาดูภาพรวมกันก่อนนะว่าในเดือนนี้ไพ่จะเตือนอะไรเราบ้างปั๊บ ไพ่ขึ้นในเรื่องของกรงทองความทุกข์ความรู้สึกนะไม่รู้จะ แก้ไขหรือไปอย่างไรดีนะมันมีความคิดที่มันแบบขบคิดเยอะนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของกรงทองหมายถึงตัวเราอยู่ในกรงอยู่ในอารมณ์ห่วงของตัวเองไม่รู้จะแก้ไขปัญหาอย่างไรไพ่ขึ้นเป็น6ดาบหมายถึงเรื่องของความคิดความทุกข์ต้องถูกเก็บเอาไว้ในจิตในใจของเรามันเป็นสิ่งที่มันรบกวนปัจจุบันที่ทำให้ตัวเราไม่สามารถจะผ่านพ้นหรือไปตามที่เราคิดไปตามที่เราต้องการได้เพราะความทุกข์มันมีเข้ามานะมันมีเข้ามาให้เราได้ เหมือนเป็นสิ่งที่มันแบบทดสอบจิตใจนะและทดสอบฝีมือทดสอบความสามารถทดสอบสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราเป็นเนี่ยให้มันจะมันจะทำได้หรือเปล่านะมองให้เป็นมองให้รู้เป็นธรรมะมองให้รู้ว่าเป็นสิ่งที่เราควรทำนะและควรทำให้เต็มที่สู้ให้สุดความสามารถและเราจะฝ่าฟันอุปสรรคด้วยความมั่นคงนะด้วยความมั่นคงไม่ใช่เรื่องของการเงินแต่มั่นคงในเรื่องของจิตใจเมื่อจิตใจเรามั่นคงมีสติพร้อมไม่ว่าอะไรๆก็สามารถประสบความสำเร็จตามที่เรามุ่งคิดมุ่งหวังหรือตามที่เราตั้งใจได้ในเดือนสิงหาคมก็ขอเป็นพลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ